ก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในการปวดคอเรื้อรังนะครับแล้วเป็นกระดูกคอเสื่อม วันนี้ผมมีคนไข้คนหนึ่งครับที่อยากจะมาให้ทุกคนแนะนำ ไม่ <laughs> ใช่แนะนำแต่ทุกคนรู้จักนะผมยังมีสคริปต์นะแต่ทุกคนรู้จักนะเกี่ยวกับว่าเขามีปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมแล้วเขาเป็นเยอะเป็นมานาน จนเกิดความเครียดเกิดความกังวล แล้ววันนี้ครับเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วฮะเราพร้อมที่จะให้กำลังใจทุกคนนะขอเสียงตบมือให้กับคุณ
เอมออนค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเป็นยังไงเล่าอาการให้ฟังหน่อยฮะว่าตอนแรกอะไรเป็นยังไงมาบ้าง
ค่ะ ก็คือเมื่อ2 ปีย้อนไป2 ปีที่แล้วค่ะ
ครับผม
ก็คือเป็น หมอนรองปวดเอวส่วนล่าง
ปวดเอวส่วนล่างครับผม
แล้วก็ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล
ครับ
ตอนแรกเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์เสร็จไม่รู้ก็เลยต้องให้เรา MRI
อ่าฮะ MRI MRI แล้วเป็นไงฮะ
พอ MRI เสร็จผลออกมาก็คือหมอนรองเราปิ้น
ปิ้น
ทับเส้น
ขาเส้น
ทับเส้น L4
L5
5ใช่ค่ะ
ครับผมก็คือก่อนจะเป็นคอเป็นหลังมาก่อน
ใช่ค่ะเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ
ของปีที่แล้วครับแล้วไงฮะ
ก็คือเขาก็รักษา ให้ทานยาแล้วก็ ให้เราทำกายภาพ
ทำกายภาพทานยาทำกายภาพแล้วไงต่อฮะ
เราก็ทำกายภาพเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จ
ดีไหมฮะทำกายภาพยากนะทุกคน
พอ ทำกายภาพก็คือก็ดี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 ตอนทำ
ดีตอนทำ
ค่ะพอหลังจากนั้นก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็เราเลยมาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
เกี่ยวกับที่เราเป็น
อืม
แล้วก็มีเพจคุณหมอเด้ง
หมอคนนี้
เด้งหมอคุณหมอซันเด้งขึ้นมา
โอเคครับ
แล้วเข้าไปฟังค่ะฟังอยู่ฟังเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้แบบ
ครับ ไม่ได้สนใจครับไม่ได้สนใจ
ไม่ได้โฟกัสตรงนั้น
<laughs> แล้วไงต่อครับ 2 ปีที่แล้ว2
ไม่ได้
ปีที่แล้ว
โฟกัสตรงนั้นค่ะ
ครับ
แล้ว ก็อยู่ๆเราเดินทางบ่อย
เดินทางบ่อย
เราเดินทางประจำต่างจังหวัดแล้ว
ครับทำงานต้องเดินทาง
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ๆก็หายไป
ครับ โอเคก็คือจบไป
จบไปหลัง
ก็โอเคก็ยอดเยี่ยม
ก็ผ่านไป2 ปีนะคะ
ครับ
พอเมื่อธันวา
ที่ผ่านมาครับ
ปวดคอ
คอ
บ่า
บ่า
ไหล่
ไหล่
แบบนอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้เลย
ค่ะก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเดิม
แล้วไงฮะ เรามาที่โรงพยาบาลเดิมคุณหมอว่าไงครับ
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์
เป็น
เป็น
กระดูกคอ
คอเสื่อม
เสื่อมมีหินปูน
มีหินปูนอาจจะเป็นคอเสื่อมมีหินปูนกระดูกงอก
กระดูกงอก
กี่ตำแหน่งเขาได้บอกไหม
เยอะเลยค่ะ
เยอะเลยหลายตำแหน่งเลยฮะอายุเท่าไหร่ครับขอโทษ
แหลมๆค่ะแล้วก็ 47ค่ะ
47นะฮะกระดูกคอเสื่อมหลายตำแหน่งแล้วให้ต่อครับ
แล้วก็กระดูก ขบแบบใกล้จะ
อ๋อมีกระดูกมันขบกัน เนี่ยหมอเห็นไหมเนี่ยกระดูกมันขบกันตอนนี้ก็มาหาผมตอนแรกนะแล้วไงฮะ
ขบกัน ใช่ค่ะก็เลยถามคุณหมอว่าต้องทำไงคะเขาบอก
แซว ครับ
ก็กายภาพกินยา
ได้ฮะ
เราหมอแล้วถ้าไม่หายก็ต้องผ่า
ไม่หายก็ต้องผ่า
อุ้ย
ในใจคิดว่าไงฮะผ่าแน่นอน
ในใจคิดว่าอุ้ย ผ่าเหรอ พอกลับไปบ้าน นอนไม่ได้เพราะว่าคิดตรงนั้นว่า ต้องผ่าเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
ทำไมถึงกลัวการผ่าตัดครับ
เพราะว่า เดี๋ยวก็ดูในอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆว่า
อ่าฮะอ่า ฮะฮะ
ผ่าแล้วบางคนก็คือไม่ดีหรือดี
ผ่าแล้วไม่ดีไม่ดีฮะ
ดีก็คือช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็
ดีก็คือชั่วคราวอ่าฮะครับ
แล้วมันก็อาจจะกลับมาเป็นใหม่ได้
มันกลับมาเป็นใหม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าก็โอเคนี่แล้วยังไงฮะ
ก็ มันเป็นมันแล้วก็มันก็แบบเครียดนอนไม่หลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียด นอนไม่หลับอ่าฮะ
ใช่ค่ะเราก็เลย วันหนึ่งได้ออกไปพบเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็บอกก็เราก็คือแลกเปลี่ยนอะไรกันว่า
อ่า <laughs> อ่าครับ
เฮ้ยทำไมช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเวลานะเพราะว่าฉันต้องไปกายภาพ
อ่า ปวด ทำกายภาพ
ต้องไปกายภาพวันเว้นวัน
ทำใจครับวันเว้นวัน
วันเว้นวันที่
ทำอยู่นานไหมครับ
ตั้งแต่ธันวา
ตั้งแต่ธันวาประมาณ2 เดือน
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วมีเพื่อนคนหนึ่ง
เดือนกว่าๆวันเว้นวัน แล้วดีขึ้นไหม
ดีก็คือวันตอนที่ทำ
ดีตอนได้ทำแล้วทำไมถึงยังไปทำต่อครับ
ก็อยากหาย
ก็อยากหายผมเชื่อครับทุกคนอยากหายหมดครับ คุณก็เลยไปทำต่อแต่ไม่รู้ว่าตอนจบมันจะจบตรงไหนไม่รู้
ค่ะ เขาไม่มีวันจบให้เราเขาก็ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ที่คุยกับเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆก็บอกว่าก็คุยกันแล้วเขาก็เอ่ยชื่อขึ้นมาว่าเฮ้ยแกไปหาด็อกเตอร์ซันสิ
ไม่มีวันจบให้เราโอเค ครับ
แล้วเราก็เด้งในใจขึ้นมาเฮ้ยฉันรู้จักหมอซันนะเพราะ
รู้จักหมอซันนะครับ
ฉันรู้จักตั้งแต่2 ปีแล้วฉันเคยมีข้อมูลอยู่
<laughs> 2 ปีที่แล้วครับผม
แล้ว ก็มีเพจอะไรของคุณหมออยู่ด้วย
ครับอ่าฮะครับ
หลังจากนั้นก็เลยติดต่อมาเลย
อ่า
ติดต่อนัดมาที่นี่เลยค่ะ
นัดมาที่นี่ก็เลยมารักษาเนาะถามอะไรหน่อยตอนนั้นมันทำแล้วมันก็ดีขึ้นตอนที่ทำแล้วทำไมถึงไปทำต่อเนื่องตอนนั้นคิดอะไรอยู่นอกจากคำว่าอยากหาย
ใช่ ตอนนู้นใช่ไหมคะ
อ่า ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ ทำไมไม่รู้ตอนจบหรือไม่เปลี่ยนวิธีหรือได้ไปจัดกระดูกไหมหรือได้ไปตอกเส้นไหมหรืออะไร
ไม่ก็คือว่ามันไม่มี ทำทุกอย่างค่ะ
ทำทุกอย่างทำอะไรบ้าง
ดึงคอ
ดึงคอ
ช็อตช็อตตึ๊ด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  ช็อต
shock wave ใช่ไหม
ค่ะ
shock wave ป่ะอ่าฮะได้อีกครับ
ใช่ไฟฟ้าช็อตอะค่ะ
ไฟฟ้าช็อตแล้วไงฮะ
แล้วก็อัลตรา ซาวอะไรนะใช้เครื่องอัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์โอเค ประคบ
ประคบร้อน
ประคบร้อน
ค่ะ ทำอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยบอกเคยไปฝังเข็มด้วย
ฝังค่ะ
ไปฝังเข็มมาด้วยนะแต่ไม่ได้ฝังผมนะไปฝังเข็มมาด้วย
เป็นฝังแบบเขี่ยค่ะ
เป็นฝังแบบเขี่ยดีขึ้นไหมฮะ
มันระบมอะค่ะ
มันระบม
มันก็ดีค่ะแต่ดีบ้างแต่มันก็ ระบมแล้วมันไม่มีวันจบให้เรา
ไม่มีวันจบให้เรา
ค่ะ
อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับทุกคนครับการรักษาที่ไม่มีวันจบผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าตอนนั้นคือในหัวของเรากำลังคิดอะไรอยู่ทำไมการรักษามันถึงไม่จบแล้วมันจะจบตรงไหนถูกไหมตอนนั้นคิดไม่ออก คือนัดไปเรื่อยๆ
คือมันไม่มีที่พึ่งคือหมอเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งให้เราได้
โอเค
ก็เลยต้องไปพบคุณหมอ
ตอนนั้นบอกเครียดด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเขา
ตอนแรกยังไม่รู้ว่า
รู้สึกไงคุณเอ็มออนรู้สึกไงว่าตอนนั้นมันเครียดยังไงมันอารมณ์
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเครียด
ไม่รู้ว่าเครียดโอเคไม่รู้ว่าเครียด
ยังไม่รู้ว่าเครียดแล้วเราไม่รู้ว่าเราเป็น อะไร
อ่าฮะ
เป็นมากอะไร
อ่า
จนเมื่อมาพบคุณหมอซัน
อ่า
เราได้ฝังเข็มแล้วเป็นสมัครเป็นนักเรียนไอแคฟา
นักเรียนในแคร์ไฟ
แล้วก็คุณหมอมีบทที่สอนเกี่ยวกับ วงจรอุบาท
วงจรอุบาทครับ แล้ว
ก็คือมันนึกถึงตัวเองเลยว่า
อืม
ความปวดเราอ่ะ อาจความปวดเราเท่านี้แต่
ครับ เรา
วงจรเราเท่านี้ที่คุณหมอสอน
โอเค ไอ้คำว่าวงจรอุบาทคืออะไรอธิบายผมอธิบายเดี๋ยวให้คนไข้อธิบายคนไข้กับไข้จะเผื่อจะคุยกันรู้เรื่องฮะทุกคน
ค่ะก็คือ
อ่า
นอนไม่ได้เพราะ
อ่านอนไม่ได้
คือว่าสมมติว่าเรานอนปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่ามันจิ๊ดขึ้นมานิดนึง
ครับ จิตขึ้นมานิดนึง
เราก็ขึ้นมาเฮ้ย เราเป็นอะไรเราจะตายไหม
เราจะตายไหม
เราเป็นอะไรร้ายแรงหรือเปล่า
เราเป็นอะไรร้ายแรงหรือเปล่า
นอนไม่ได้ต้องลุกออกมาแบบนั่งเออเบอเบอ
นอนไม่ได้ นั่งเบอร์เบอร์ได้ฮะ
แล้วก็
ตอนนั้นชีวิตเป็นไงความรู้สึก
ชีวิตดาวมากแล้วก็
ชีวิตดาวมาก
กินยานอนหลับ
กินยานอนหลับ
เพื่อให้นอนหลับ
เพื่อให้นอนหลับอะไรอีกฮะ
ถึงขั้นแบบ ใช้ทุกอย่าง
หมายถึงยานอนหลับทุกอย่างนี่อะไรหรือเปล่า
ใช้ทุกอย่างที่ให้หลับ
ก็อยากให้หลับอ่าฮะอ่าฮะ
แบบเมลาโทนินอะไรให้หลับอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ ช่วยไหมครับ
เออ ช่วย
ผมไม่มีสคริปต์นะครับทุกคนอันนี้ถามสดๆช่วยนะตอนนั้นครับอ่าฮะแล้ว
นะ ช่วยนะตอนนั้นค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ในวงจรนั้นจนมาพบคุณหมอว่า
อ่า เดี๋ยวนะขอแยกก่อนที่เจอนะตอนแรกบอกได้ข่าวว่าเคยคิดที่อยากจะไม่อยากอยู่ด้วยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะคือแบบคิดว่าเอ้ยฉันจะทำไงดีฉันไม่อยากคือไม่คือมันชีวิตมันดาวแล้วมันไม่ได้ไปไหนทำอะไรไม่ได้เพราะมัน
อ่า
แบบมัน พอมันมีอาการขึ้นมาเนี่ยมันก็จะจี๊ดไปที่ สมองเราว่า
อ๋อพอมีความรู้สึกไอ้แบบนั้นขึ้นมามันก็ปวดขึ้นอย่างเงี้ย
สมมติ ว่าอาจจะแบบทุกคนอาจจะแบบ
อ่า
ปวดเมื่อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราอ่ะปวดเมื่อยนิดหน่อยปุ๊บเราจะพีคขึ้นมาในใจเลยว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ทำไงดีชีวิตนี้ฉันจะอยู่รอดไหม
ชีวิตนี้ฉันจะอยู่รอดไหมโอเคจิตตก
panic จิตตก
panic
ทุกอย่างครบวงจรที่
ทุกอย่าง panic ด้วยเหรอเป็น panic ด้วยเหรอ
panic ด้วยค่ะ
เป็นยังไง panic
มันแบบ
สั่นเหรอ
มันตื่นตระหนกอะตื่น
มันตื่นตระหนกอ่าฮะ
ตระหนกมาแบบเฮ้ยทำไมเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะนั่งอยู่อย่างเงี้ย
คือนั่งอยู่เฉยๆต้องมียังไง
พูดอย่างนี้กับตัวเองอะ
อื
ทำตอนกลางคืนด้วยเพราะว่า
ม แล้วอยู่คนเดียวด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็กลัวการนอน
กลัวการนอนด้วย
ถ้าเกิดถึงเวลาเป็นค่ะเพราะว่า
ยังไงฮะ
พอถึงเวลาที่เราจะนอนเนี่ย
ครับ
ไม่อยากนอน
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเหมือนมันนอนไม่ได้
เนาะการนอนมีปัญหานอนทุกคนก็ต้องอยากนอนสิฮะนอนหลับมันดีออก
ก็เรากลัวนอนแล้วเราปวดเมื่อยอะไรประมาณนั้น
ปวดขึ้นเหรอ อ๋อคือเวลาจะเป็นมากตอนที่เรานอนเงี้ยเหรอครับเวลาเรานอนเราจะปวดขึ้นเงี้ยเหรอฮะ
เพราะว่าตอนนั้นคือมันถ้าอย่างกลางวันเนี้ยเราใช้ชีวิตปกติเราก็ไม่ได้ไปโฟกัส
อืม ครับ
แต่พอเราจะนอนปุ๊บเราจะไปโฟกัสตรงจุดนั้นเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ้าวย้ายโฟกัสนี่อยู่ที่เราสอนด้วยนี่นะโอ้สุดยอดโอเคโอเคอ่า
ก็คือ
ก็เลยกลัวการนอนไปก็ต้องมากินยานอนหลับช่วยกินมันช่วย
กลัวการนอนมากทำไงดี
อ๋อ อ่าอ่า
พอนอนไม่หลับปุ๊บ
ครับ
ก่อนที่ทุกวันก่อนจะนอนเราก็ต้องกินยาดักกินยาให้หลับ
อ่า อ่าฮะ
เพราะ
อ่า
เราจะได้ไม่ต้องคิดอะไร
อ๋อโอ้โหหนักเลยนะเนี่ย เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
เพราะว่าคุณหมอ
ผ่านจุดความรู้สึกที่มันดาวดิ่งนะ
คุณหมอซันเลย
ขออนุญาตขยายนิดนึงครับทุกคนครับผมจะพูดตลอดนะเกี่ยวกับเรื่องของความปวดว่าจริงๆแล้วคุณจะเกิดภาวะหนึ่งภาษานี้เป็นภาษาของหมอเองคือเรียกว่าวงจรอุบาทไม่ได้มีใครคิดละฮะเป็นภาษาที่มันเป็นความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องคุณปวดมากขึ้นคุณจะเครียดมากขึ้นคุณจะกังวลมากขึ้นคุณรู้สึกว่าไม่สบายใจมากขึ้นและรู้สึกว่าดาวคุณจะมีภาวะนอนไม่หลับเกิดขึ้นซึ่งคุณเอ็มออนเป็นอย่างนั้นหมดเลย
เป็นหนักมาก
เป็นหนักมากด้วย
ถึงบางทีคิดว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า
คิดว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
เกือบจะ
อย่างนั้นเลย
ค่ะ
คือมันคิดว่ามันไม่อยากอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ได้นะทุกคนนะถ้าคุณมีความคิดตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนฟังตรงนี้นะว่าให้คุณหยุดหยุดอย่าคิดอย่างนี้เด็ดขาด ความปวดแก้ไขได้นะครับแล้วไงต่อครับทีนี้
ก็
นะในระหว่างนั้นก็ยังรักษาอยู่นะก็ไปกายภาพอยู่ไปฝังเข็มอยู่
ก็ยังไปอยู่ค่ะแล้วก็ได้ติดต่อทาง ทีมงานว่าขอนัดคุณหมอ
ครับ อ่าฮะ
แต่ก่อนที่จะมาถึงคิวนัดแล้วก็
ครับ
ได้เป็นนักเรียน
อ๋อนั่งเรียนในแคร์ไฟโอเค
ไอแคไฟ
เป็นคอร์สออนไลน์ที่หมอเปิดออกมาเพื่อช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องปวดกระดูกทับเส้นแล้วก็มีปัญหาจิตตกนั่นแหละฮะ
ก่อน ใช่
อ่าอ่าอ่า
พอยิ่งฟังยิ่งใช่เลยยิ่งฟังยิ่งใช่เลยเราล้วนๆเลยทุกบทที่เป็นเกี่ยวกับ
อ่า อ่าฮะ ที่หมอสอน
ที่หมอสอน แม้กระทั่งกายภาพ
<laughs> ยังไงฮะกายภาพ
ตาม YouTube
ยังไงฮะ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เรา
มันทำไมฮะกายภาพมันไม่ดียังไงฮะ
เรียนที่เราเขาสอนว่าเอ้ยเราต้องทำท่าไหนอะไรอย่างนี้เราทำตามหมดเลย
อ่าฮะ อ่า
ยิ่งทำมันก็ยิ่งแย่
ยิ่งทำยิ่งแย่
ใช่ค่ะเพราะบางท่าไม่เหมาะกับเราเหมือนที่คุณหมอบอก
ทุกคนได้ยินไหมครับกายภาพมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนสิ่งที่คนฟังมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณอันนี้ผมขอเตือนเห็นไหมครับคุณเอ็มมันก็บอกว่าบางยิ่งทำบางทีมันยิ่งแย่ซึ่งจริงก็ไม่ใช่เพียงมาคนเดียวนะมีคนไข้หลายคนที่มาหาหมอ แต่เพราะอะไรถึงทำครับ
อยากหาย
อยากหายนะมันจะเหมือนเป็นโครงสร้างอะไรบางอย่างอยู่ในนี้อยากหายก็ทำมันแล้วทำยิ่งแย่เพราะฉะนั้นถ้าสมมติอันไหนทำแล้วมันไม่ถูกต้องอย่าทำครับนะมันไม่ปลอดภัย
คือมันเหมือนหาที่พึ่งอะค่ะ
มันหาที่พึ่งเนาะ
หาที่พึ่งว่าทำไงก็ได้ที่จะให้เราหาย
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่ถูก
อ่า
หลัก
มันไม่ถูกหลักมันไม่ได้เหมาะกับเราด้วยใช่ไหมครับ
ถูกค่ะใช่
ถูกต้องไหมแต่ว่าก็คือทำไปเรื่อยๆไม่มีที่จบสุดท้ายพอมาเจอผมแล้วเป็นไงครั้งแรกมาแรกผมทำอะไรไปบ้าง
มาหาคุณหมอแล้วคุณหมอยังไม่ได้ฟังเลย
ยังไม่ได้ฟังเลย
คุณหมอก็คือคุยกัน
คุยนานไหม
คุยนานมากคุยนานมากค่ะ
คุยนานไหม
แล้วคุณหมอก็จับจุดได้ว่าเราอะอยู่ในจุดที่ว่าความปวดเราอะ ไม่ได้เยอะหรอก ไอ้หายอะคุณหมอว่าไอ้คำว่าหายอะมาหาผมมาหายอยู่แล้ว
แบบเดียว อ่า
แต่ ที่หนักกว่านั้นก็คือ ตัวเรา
มันทำไมครับ
มันคิด
มันคิด คืองี้ฮะผมดูจาก MRI หรืออะไรแล้วถึงแม้คนอื่นจะบอกว่าคุณเอ็มออนต้องผ่าตัดแต่สำหรับผมเป็นสายไม่ผ่าตัดเนาะแล้วผมเคยเจอเคสที่หนักกว่านี้แล้วผมรักษาแล้วมันดีขึ้นมันก็เลยบอกว่าความปวดมันจัดการได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอยู่ในความคิดที่อยู่ข้างในฮะ หรือภาษาผมคือวงจรอุบาทนะที่มันอยู่ข้างในตัวคุณเอ็มออนซึ่งจากนั้นก็ค้างใช่ไหม
ตอนนั้นก็แบบยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนะ
ตอนนั้นค้านอยู่
ยังไม่ค่อยแบบเก็ตมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ไปเรียนได้เรียนบท
อ่าฮะ
789
ครับผมอืม
แล้วก็มาพบคุณหมออีกรอบต่อไป
อ่าฮะเป็นบทใน iCare 5นะทุกคนอันนี้เป็นบทใน iCare 5ที่ผมเอามาสอนที่บอกผมพยายามจะปลดล็อกทุกคนเรื่องนี้ว่า เฮ้ยอย่าทำให้มันอย่าไปขยายความปวดมันอย่าไปอะไรมันอะไรเงี้ยมันจะเป็นมากขึ้นอ่ะพอเรียนแล้วเข้าใจมากขึ้น
ใช่ค่ะเข้าใจมากขึ้น
ว่าทำไมตอนนั้นหมอถึงพูดแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วพอมาเจอหมออีกรอบหนึ่งคุณหมอก็คือปลดล็อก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 ในใจเลยว่า
ไม่มีสคริปต์ทุกคนอันนี้สนุกสนุก ปลดล็อก ปลดล็อกในใจเลย
เราให้เราต้องหลุดออกมาจากตรงนั้นก็คือปวดได้มันก็หายได้มันก็ต้องมีวิธีการจัดการแต่ว่า
ใช่ ใช่ อ่าฮะ อ่า
เราต้องจัดการใจเรา
อ่าจริงๆตอนแรกฝังเข็มไปดีไหมครั้งแรกก่อนเลย
ครั้งแรกดีขึ้นเลยค่ะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนมากเบามากค่ะ
เทียบกับที่ เทียบกับที่ฝังเข็มมา
โอ้ <laughs> คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยไม่ได้พูดนะไม่ได้เตรียมไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยนะทุกคนคุณเอมออนคนละเรื่องเลยเห็นไหมแต่มันดีขึ้นแล้วมันก็เริ่มชัด ตอนนั้นมีกำลังใจขึ้นยัง
มีกำลังใจขึ้นมาก
ยัง เอามีกำลังใจขึ้นมากแต่ยังไม่ปลดยังไม่ปลดยังไม่ปลดล็อก
ยังไม่ได้ปลดล็อกทางด้านใจเพราะมันยังมีอาการเครียด
ยังไม่แน่ใจ ยังมีความกังวลอยู่ว่าจะกลับมาเป็นไหมอีกใช่ไหม
อาการกังวลว่า อาการกังวลมากมากๆเลยว่า ฉันจะหายไหม
อ่า ครับ
ฉันจะแบบหายจาก ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แล้วครั้งที่สองเป็นไง วันนี้ครั้งที่สามแล้วก่อนวันนี้ครั้งที่สามครั้งที่สองเป็นไง
ครั้งที่สองก็คือคุณหมอเขาก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องปวด ก็คือโฟกัสเรื่อง
<laughs> อันนี้ดีหรือไม่ดีนะ
ความเครียด
อ่า
ก่อนค่ะ
โอเคแล้วก็แก้เรื่องความเครียดแล้วก็เลยดีขึ้น
ใช่ค่ะเรื่องความเครียดตอนนี้ก็คือ
ครั้งที่สองเราฝังอะไรไปนะชาไหมชาปะตอนนั้นชาปะ
เออ ใช่ค่ะมีชาแล้วก็
ตอนนั้นชาแล้วก็แสบร้อนไหม
มีอ่อน
อ่อนแรง
แรง อ่อนแรงแขน
อ่อนแรงชาแล้วอะไรมีแสบร้อนของเราไหมจำไม่ได้หรือไม่มี
ไม่ได้แสบ ค่ะอ่อนแรง
อ๋อแล้วก็ปวดสะบักปะ
ปวดต้นคอท้ายทอยลงมาถึงไหล่อะค่ะ
อ๋อปวดต้นคอ จริงๆครั้งที่สองนี่จบแล้วเนาะจบไหมใช่ปะเพราะว่าพอครั้งที่สองเสร็จแล้วหนีเที่ยวเลยครับ
ใช่ค่ะ ครั้งที่สอง
หมอนัดไม่มาละหนีเที่ยว
ก็คือคุณหมอบอกว่า ไปคือแบบไปเที่ยวไปไหนก็ได้ให้เราแบบรู้สึกว่าดีมีความสุข
อ่า มีความสุข ยอดเยี่ยม
คือสอนตรงที่ว่าเราต้องมีความสุข
ใช่
ค่ะ
ถูกไหมผมจะพูดทุกครั้งเวลาที่คุณหายปวดหรือคุณแม้กระทั่งคุณปวดอยู่ก็ตามไปมีความสุขเลยครับ หลายคนจะเถียงผมบอกว่ามันจะมีความสุขได้ไงหมอมันปวดจะตายแล้วผมก็บอกแล้วความปวดมันจัดการได้รักษาตาม process ไปสนใจได้ว่าเรามีความสุข ในมอนอันนี้ที่สองก็ไม่ไอ้ครั้งที่สองนะก็ไปเที่ยวเลยฮะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไปมีความสุขเลยแล้วก็หายไป
แล้วก็ หายไปแล้วก็กลับมาวันนี้ค่ะ
เออ กลับมาวันนี้เป็นไงฮะ
กลับมาวันนี้ก็คือมา
แก้ของเก่าฮะเมื่อ 2 ปีที่แล้วฮะ
แก้ตรง แก้ของ แก้ของเก่าเพราะว่า
ที่มีการอะไรชาใช่ไหม
เอ่อ แป๊บ
แป๊บอืม
เดินแล้วแป๊บแป๊บอะค่ะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ที่ตรงนี้หายแล้ว
อืมอืมอืม อืม
คอบ่าไหล่หายแล้ว
อืมอืม
ก็มารักษาตรง หมอนรองทับเส้นประสาท
อืม
ที่
วันนี้เป็นไงบ้างครับรักษาไป
เอวส่วนล่างค่ะโล่งไม่มีอาการชาค่ะ
มีอาการชา
ชาที่
ฝังเข็มรักษาชาได้ครับทุกคนเชื่อผมเถอะ
ชาที่เท้านิ้วก้อยนิ้วนางข้างซ้ายอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกแล้วกลับมารู้กลับมามีความรู้สึกแล้ว
ว่ามันชาแล้ว มีความรู้สึกแล้วค่ะ
ไม่ชาแล้วฝังเข็มแค่ชาได้นะคุณเอมมายืนยันจริงไหม แล้วใช้เวลาไม่นานด้วย
ไม่นานค่ะ
เห็นไหมนิดเดียว
ค่ะ
ถูกไหมครับสุดยอดมากๆคือคีย์อย่างนี้ครับวันนี้ครับที่ผมชวนคุณเอมอนมาออกเพราะว่าอยากให้มาให้กำลังใจทุกคนครับคุณรู้ไหมครับว่าวันแรกที่คุณเอมอนมาไม่สวยอย่างนี้นะฮะบอกเลยวันนี้นี่สะพรึงมากนะวันแรกมานี่ทุกอย่างมันดาวอะฮะพอดาวสีหน้าแววตาท่าทางมันก็จะหมดเลยเดี๋ยวเราจะเห็นรูปมากกว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่วันนี้คือดีขึ้นเยอะมากๆ
คุณ หมอบอกคุณหมอให้ยิ้มมันยิ้มไม่ออกอะค่ะ
ใช่หมอให้ยิ้มใช่ไหม
หัวเราะไหมมันก็หัวเราะไม่ได้
มันก็หัวเราะไม่ได้ตอนนี้ยิ้มสิ
ยิ้มได้แล้วค่ะ
หัวเราะดิ ขอบคุณมากน่ารักมากๆน่ารักให้ผมน่ารักทุกคนเห็นไหมคือตอนแรกให้ยิ้มก็ยิ้มไม่ออกหมอจะยิ้มได้ไงมันปวด
ค่ะ ใช่
หมอจะหัวเราะได้ไงมันปวดจะตายแล้ว
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่การที่เราทำสิ่งนั้นจริงๆทำให้ร่างกายมันเกิดการผ่อนคลายเอาพูดตรงๆเลยผมเชื่อเลยเพราะมันติดอยู่ที่ข้างในที่คุณเอมอนเป็นคือความคิดเนาะความรู้สึกที่มันแบบ มันดาวดิ่งแล้วตอนนี้มันหายหมดแล้วไอ้ความรู้สึกแบบนั้นหายหมดแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะแบบมีความสุขเดี๋ยวต้องไปเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวต่อเห็นไหมทุกคนมีความสุขก็ไปเที่ยว <laughs> ล่าสุดก็หนีเที่ยวอีกแล้วนะเพราะหายแล้วฮะ
ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็ไม่ต้องมาฝังเข็มกัน100 ครั้งนะทุกคน <laughs> นะไม่จำเป็นต้องฝังนานขนาดนั้นไม่ต้องกายภาพเยอะขนาดนั้นแค่เรามีความรู้ที่ถูกต้องเข้าใจที่ถูกต้องรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรรู้ว่าติดข้อไหนยอมรับแล้วก็ย้ายโฟกัสแล้วก็ยิ้มมีความสุข เห็นไหม ผมชอบ story คุณเอมอนนะแล้วก็ขอบคุณคุณเอมอนมากๆที
ขอบคุณค่ะคุณหมอ่
กล้าที่จะออกมาแบ่งปันอะไรเรื่องแบบนี้เพื่อที่จะเหมือนช่วยคนอื่นๆต่อ หลายๆครั้งที่หมอซันเวลาพูดไม่ค่อยมีใครเชื่อครับ2 ปีที่ดูอยู่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อถูกไหม
ยังไม่เชื่อ
เห็นหมอว่า2 ปีนะทุกคนแต่ไม่เชื่อตอนนั้นทำไมถึงยังไม่เชื่อนะ อีกแล้วไม่มีสคริปต์นะทุกคน ตอนนั้นผมไม่เชื่อนะ มันอะไรทำให้รู้สึกว่าหมอคนนี้ยังดูไม่น่าเชื่อถือนะหน้าเด็กไหมฮะหรือว่าไงฮะมีคนบอกผมหน้าเด็กไม่น่าเชื่อถือ
เออ ใช่ หน้าเด็กมากค่ะตัวจริงหน้าเด็กมากค่ะ
ทำไมอ่ะ
เรายังมั่นใจ กับหมอโรงพยาบาลแบบต้องไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่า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 ฮะอ่าฮะ
ก็คิดว่าแบบเออโอเคแต่
อ่าฮะคลินิกไม่น่าเชื่อถืออย่างนี้
พอไม่ พอ
เออ
ไม่แล้วคุณหมออยู่ที่ บางปะกงด้วยก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสมา
อ่าฮะ อ๋อโอเคพูดดีพูดดีพูดดี ไม่เชื่อแต่นั่นแหละครับสุดท้ายฮะท้ายสุดสุดท้ายคุณเอมอนก็ดีขึ้นแล้ววันนี้ก็ออกมาให้กำลังใจทุกคน นะครับเห็นไหมว่าเรื่องราวคุณเอมอนผมขอสรุปได้หลายๆข้อเลยประมาณสัก5ข้อเลยข้อที่1ครับในวันที่คุณปวดแน่นอนว่าคุณปวดคุณจะเกิดภาวะที่ความปวด แต่อย่าปล่อยให้ความปวดนั้นมันสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีกับคุณ อย่างที่คุณเอมอนบอกครับว่า ฉันจะเป็นอะไรนี่วะใช่ไหมฉันจะอยู่คนเดียวได้ไหมฉันจะเป็นอะไรไหมหรือฉันจะมันปวดขึ้นมาแล้วโอ้ยิ่งแย่ไอ้นี่นะฮะอย่าไปสร้างมันนะอย่าไปสร้างมันไปขยายมัน อันที่สองครับเวลาที่คุณมีปัญหาแล้วขออย่างเดียวครับ คุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องครับ ผมจะบอกตลอดว่าถ้าคุณจะรักษาอะไรขอให้คุณรู้ว่าอันนั้นรักษาคุณด้วยเหตุผลอะไรและมันทำยังไงอย่าทำตามๆกันอย่าทำเพราะไม่รู้ว่าทำไปทำไม เช่นอย่างว่าสมมติฝังเข็มก็ฝังไปเรื่อยๆแล้วจบตรงไหนกายภาพตามเรื่อยๆแล้วมันจบตรงไหนเราไม่รู้อันนี้ไม่ได้ หรือว่าเรามันต้องมีจุดจบหรือว่า
ค่ะ
คือมันต้องรู้ว่ามันจะต้องไปลงตรงไหนนะครับและอันที่สามครับก็เรื่องของคำว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆหมอก็บอกต้องผ่าตัดนะ
ต้องทั้งคอและเอวว่าไม่ดีขึ้นไม่
ทั้งคอทั้งและเอวเลย ใช่ เพราะตอนแรกที่เอามาให้ดูเนี่ยหมอเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันทับเส้นเนี่ยก็ยื่นให้ผมดูผมก็ครับผมครับ คือด้วยความที่ผมบอกไว้ว่าจริงๆแล้วมัน 90% มันไม่ต้องผ่ามีแค่ 10% เท่านั้นที่ต้องผ่า หรือผ่านะแล้วอันที่สี่ครับมีอะไรเพิ่มไหม อันที่สี่ครับอยากคุณย้ายโฟกัสครับ สิ่งที่คุณโฟกัสอยู่มันคือความเจ็บปวดครับ ทำไมผมบอกให้คุณเอ็มออนยิ้มตั้งแต่ครั้งแรกทั้งที่คุณยิ้มไม่ออก ในวันที่คุณปวดมากๆผมรู้ครับมันทรมานมากๆมันอึดอัดมันจะยิ้มได้ยังไงล่ะหมอแต่ถ้าคุณยังไม่ยอมยิ้มไม่ยอมหัวเราะออกมาทำไมหมอตอนแรกหัวเราะลงเพราะว่ามันติดอยู่ในใจฮะการที่คุณเคยยิ้มหรือหัวเราะร่างกายมันจะเกิดการผ่อนคลายครับอย่างน้อยคือการยิ้มหรือหัวเราะเนี่ยมันช่วยลดวงจรอุบาทได้จริงไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ย มันค้านอ่ะ มันค้านความรู้สึก
ใช่ ค่ะ
แล้วหลายคนก็ชอบบอกหมอซันว่าปวดอยู่อ่ะไม่เข้าใจอ่ะจะให้ยิ้มได้ยังไงแต่คุณเชื่อผมนะครับว่าคุณลองยิ้มออกมาสักนิดหนึ่งนะวันนี้ไหนคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณได้เห็นคุณมาที่ เดิมไม่ใช่อย่างนี้นะแล้วสวยสะพรั่งมาตอนนี้นะคุณต้องมีความสุขนะครับทุกคนนะครับและสุดท้ายครับข้อที่5ครับ เชื่อผมเลยครับว่าปวดได้ต้องหายได้ นึกภาพไหมถ้าคุณยังไม่เชื่อข้อนี้มัน ไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้วมันก็จะดำดิ่งดำดิ่งดำดิ่ง ถูกต้องไหม
ค่ะต้องปลดล็อกข้างในเรา
ต้องปลดล็อกใช่ต้องปลดล็อกถูกไหมฮะอันนี้แกะได้ไหมนะอย่าแกะมากเลยอ่ะสุดท้ายนี่ฝากขายของให้หน่อยฮะ <laughs> อันนี้ไม่มีสคริปต์ <laughs> ฝากขายของให้หน่อยครับ
มาหาคุณหมอซันนะคะไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ข้อนี้เป็นคอร์สอะไรครับว่ามา
คอร์ส iCare 5ค่ะ
ครับผม มันช่วยอะไรคุณเอ็มออนได้บ้างครับข้อนี้
ไม่ได้รักษาแค่อาการปวดของเราค่ะ
ครับ
มันรักษาไปถึงข้างใน
อืม
ใจเรา
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวเราอะค่ะเราต้องหลุดตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้ว อาการต่างๆมันก็จะ ค่อยๆดีขึ้นและหายไปได้
ไม่ชอบมากพูดดีมาก ใช่ครับมันต้องหลุดที่ข้างในก่อน ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ค่อยมีหมอคนไหนพูดเรื่องนี้ฮะถูกไหมท
ไม่มีไม่มีค่ะ
ี่รักษาไม่มีไหมไม่มี แต่ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วคอร์สตอนนี้ฮะมันจะมาอธิบายว่าทำไมคุณถึงต้องโฟกัสไอ้เรื่องแบบนี้มากกว่า ส่วนเรื่องการรักษามันจะเป็นตาม process ของมันเองนะ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดีไหมข้อนี้ดีไหม
ดีมากนะคะ
ให้คนไข้มาช่วยขายของนะขอบคุณมากๆเลยนะนั้นใครที่สนใจ iCare ไฟเอาจริงๆเนี้ยคอร์สเนี้ยผมเปิดตั้งใจมาเนี่ยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องมาคือคุณไม่ต้องมาหาผมก็ได้ครับผมกล้าพูดเลยนะว่าไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้แต่เข้าไปทำนี้แล้วทำตามในคอร์สเนี้ยเขาจะบอกทุกสิ่งทุกอย่าง เขาคือคนเนี้ยนะจะบอกทุกสิ่งทำให้คุณหายปวดได้จริงๆนึกภาพมาแต่คนพอดีคุณเอมอนต้องการหายเร็วก็เลยมาถูกไหมฮะ
มาเรื่อยๆเลยค่ะ อยาก
<laughs> แต่จริงไม่นัดเราด้วยนะคนนั้นจริงๆตอนแรกไม่นัดแล้วนะแต่ก็อยากมา
ได้เหมือนแบบได้คุยได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ผมประทับใจมากเลยคนไทยคนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลย
มันได้ อยากได้คุยอยากได้สนทนากับคุณหมอ
คุณจะต้องเห็นวันแรกของเขาอ่ะคุณต้องเห็นวันแรกของเขาเขาไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนดูทุกคนบ้างครับผมอ่ะ
ใช่ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะมันความปวดอ่ะมันจัดการได้ค่ะแต่ว่าเราต้องจัดการใจเราก่อนว่าให้เราคิดว่ามันต้องหาย มันมีวิธีหายได้ค่ะ ลองมาปรึกษาคุณหมอซันนะคะ
สุดยอดโอ้นี่เขาเปลี่ยนไปเยอะมากๆใครว่าคนให้นี่ผมแบบอะไรดีนะน่ารักจิ้มน่ารักมาให้หน่อยนะมาคือวันแรกไม่ใช่อย่างนี้แล้วแบบความคิดความอ่านไม่ใช่อย่างนี้แต่วันนี้ฮะเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วแล้วสุดท้ายครับเขาก็เนี่ยฮะมาแบ่งปันให้กำลังใจคนอื่นให้กำลังใจทุกคนดูตอนนี้เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าปวดได้ต้องหายได้ คนไข้หมอซันน่ารักทุกคนขอบคุณคุณอิมอนมากๆในวันนี้
ขอบคุณคุณหมอเหมือนกันค่ะ
ดีงามมากๆมันจะเป็นบันทึกความสุขของหมอด้วยที่ทำให้เปลี่ยนชีวิต
ค่ะ
อย่างที่หมอบอกครับตอนนี้หมอไม่รักษาความปวดครับหมอรักษา คุณภาพชีวิต
เพราะว่าคุณแม่ก็มาหาคุณหมอเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่หายแล้วด้วย
คุณแม่เป็นอะไรนะคุณแม่เป็นอะไรนะ
แม่เป็นหมอนรองทับเส้นประสาท
ประสาทที่เอว
ที่เอวเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีชาด้วยเนาะ
ชา
ชอบคำว่าจักรจี้อะยังไงนะ
ชาที่ฝ่าเท้ามาเป็นน่าจะ2 ปีอะค่ะ
2 ปีครับ
แล้วพอรู้ว่าเราจะมาก็เลย บอกให้แกมาด้วย
ตอนแรกฮะขอโทษครับ
ตอนนี้ ก็คือไม่ต้องมาไม่กี่ครั้งเองใช่ไหมคะ
ใช่อ่าฮะ
แล้วก็คุณหมอก็ไม่ได้นัดด้วยค่ะแล้วแกก็
อืม
หายประมาณ90
อืมอืมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมดีครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็คือรู้สึกที่ฝ่าเท้าแล้วก็แบบ มีจักจี้ด้วย
<laughs> เริ่มคือจักรจีคือมันเริ่มมีความรู้สึกอะเนาะมีความรู้สึก
เริ่มมีความ เริ่ม รู้สึกเส้นประสาทเริ่มรับรู้ได้อะไรเริ่มมีความรู้สึกค่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
จากที่แกไม่รู้สึกเลย
ยอดเยี่ยมโอ้สุดยอดนะฮะ
ค่ะ
แล้วผมว่าคลิปนี้น่าจะช่วยคนได้อีกหลายๆคนผมเชื่อว่าแบบนั้นนะฮะยังไงถ้าใครสมมติฟังแล้วก็จะลองฟังอีกทีนะครับผมว่าสิ่งที่คุณเอ็มออนได้พูดได้แบ่งปันมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆและมันจะช่วยให้คุณเกิดความคิดเกิดไอเดียที่คุณเอาไปดูแลตัวเองต่อได้อย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้อย่างที่บอกครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ